สวัสดีค่ะ สวัสดีคนรักบอนสีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องของหวานบ้านสวนอีกแล้วเช่นเคยนะคะ เพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมบอนสีนะคะ ที่มีชื่อว่าโคบุตรนะคะ เพื่อนๆขา มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูเนาะ ที่เราเคยลงคลิปไปหนึ่งรอบสองรอบแล้วค่ะ สองหรือหนึ่งรอบ น่าจะเป็นสองรอบเนาะไม่แน่ใจเพื่อนๆลองไปหาดูเนาะ ตอนแรกที่ได้เขามาค่ะเพื่อนๆเขาจะมีอยู่แค่ใบเดียวนะคะ ตอนนี้เขามี สี่ใบแล้วค่ะเพื่อนๆแล้วก็ ลายสวยชัดมากๆเลยค่ะ เห็นไหม สวยมากๆเลย นี่ เห็นไหมคะ เป็นบอนสีอีกหนึ่งตัวนะคะที่น่าสนใจแล้วก็ตอนนี้ก็ราคาแรงมากๆเลยค่ะ เป็นบอนเก่านะคะ ตัวนี้โคบุตรนะคะ เป็นบอนเก่าเนาะ ก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรก็เห็นเขางามดีแล้วก็สวยดีก็เลย มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ จะให้ดูความสวยเขานะคะ เพื่อนๆเห็นไหมนี่ เห็นไหมคะ จะมีเม็ดเป็นสีชมพู มีลวดลายสีสวยมากๆเลยค่ะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นออกสีเขียวๆนะคะ นี่เห็นไหม สวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ สวยจริงๆเนาะ สวยจนไม่มีที่ติเลยค่ะ ว่าจะ ขยายพันธุ์ เขามีหัวแล้วนะคะเพื่อนๆ หัวค่อนข้างที่จะใหญ่เห็นไหม นี่ดูลวดลายนะคะ ทรงโห สวยอะ่ะ สวยมากๆเลยอะ่ะ สวยจนไม่รู้จะพูดยังไงเลย เนี่ย สวยมากๆ ลืมบอกไปนะคะเพื่อนๆ มี พี่ท่านหนึ่งนะคะ inbox เข้ามาทางในเพจนะคะว่ามีคนได้นำรูปแคปรูปจากช่อง YouTube ของหวานบ้านสวนนะคะ ไปนำเสนอขายนะคะ อยากให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่จะซื้อบอนนะคะ โปรดระวังกันด้วยนะคะ เนาะก็ขอบคุณ เพื่อนเพื่อนเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ที่ inbox เข้ามาทางเพจของหวานบ้านสวนนะคะ ที่ส่งข้อความมาบอกนะคะ ก็ค่ะเพื่อนๆก็จะซื้อบอนหรือว่าจะ สั่งบอนก็ให้ ตรวจดูแล้วก็เช็คกันให้ดีๆนะคะ ทุกวันนี้เนาะ มีโจรมากมายนะคะ มาในคราบ พ่อค้าแม่ขายนะคะ ให้ระวังกันให้ดีๆนะคะ ของหวานบ้านสวนนะคะ จะมีจำหน่ายเฉพาะในเพจกับหน้าเฟซเท่านั้นนะคะ ในเพจของหวานบ้านสวนเท่านั้นนะคะ และช่วงนี้เราไม่มีอะไรที่จะจำหน่ายนะคะเพื่อนๆ เราไม่มีอะไรที่จะจำหน่ายนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยเนาะ ระวังกันด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะเนาะก็มาเตือนให้เพื่อนๆนะคะ ให้เราระวังกันไว้นะคะเนาะโอเคค่ะเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องของหวานบ้านสวนด้วยนะคะ ได้มีแรงใจทำคลิปต่อๆไปเนาะก็ขอบคุณทุกเม้นท์ทุกไลค์ทุก Subscribe ที่เข้ามากดติดตามรับชมกันนะคะ ก็สัญญาว่าจะหาคอนเทนต์ใหม่ๆ แล้วก็หาบอนเก่าๆนะคะ มาให้เพื่อนๆได้ชมเนาะ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ